นายพลดูเลยสวัสดีครับ พบกับนายพลดูเลยคลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับ ถนน ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง ขยายสี่เลนเสร็จแล้วนะครับที่อำเภอหนองหิน ถึง อำเภอวังสะพุงกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรสัญจรจังหวัดเลยคล่องตัว ไปชมรายละเอียดด้วยกันครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้นายพลด้วยนะครับผม กรมทางหลวงก่อสร้างขยายสี่เลนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง สายอำเภอหนองหินถึงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย แล้วเสร็จกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร สัญจรสะดวก รองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้น ส่งเสริมเศรษฐกิจสู่ภาคอีสาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมทางหลวง แจ้งว่าสำนักก่อสร้างทางที่หนึ่ง กรมทางหลวง ได้ดำเนินการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสาย อำเภอหนองหินถึงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยระหว่างกิโลเมตรที่สองเก้าห้าบวก เจ็ดสามเก้าถึงกิโลเมตรที่สามร้อยบวกห้าห้าเจ็ด และกิโลเมตรที่สามศูนย์สองบวกเจ็ดศูนย์เจ็ด ถึงกิโลเมตรที่สามศูนย์หกบวกสี่ศูนย์เจ็ดและกิโลเมตรที่สามศูนย์เจ็ด บวกสี่ศูนย์เจ็ดถึงกิโลเมตรที่สามหนึ่งแปด บวกห้าห้าเจ็ดระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรงบประมาณ เก้าร้อยสิบจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท แล้วเสร็จเปิดสัญจรเรียบร้อยนะครับแล้วเสร็จแล้วนะครับ โดยเป็นการก่อสร้างขยายทางหลวงจากเดิมขนาดสองช่องจราจร เป็นมาตรฐานทางขั้นพิเศษขนาดสี่ช่องจราจรไปกลับ ข้างละสองช่องจราจร ช่องจราจรกว้างช่องละ สามจุดห้า เมตร ผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีต และบริเวณทางแยกช่องจราจรกว้าง ช่องละ สามจุดห้า เมตร ผิวทางคอนกรีต โดยแบ่งทิศทางการจราจรด้วย barrier รวมงานติดตั้งไฟฟ้าและแสงสว่าง และไฟกระพริบบนทางหลวงสำหรับการขยายทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสายอำเภอหนองหินถึงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย เนื่องจากมีปริมาณผู้ใช้ทางเพิ่มมากขึ้น อย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดการจราจรหนาแน่นมากขึ้น โดยเฉพาะสายทางที่เชื่อมผ่านชุมชนเพื่อเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ระบบการขนส่งที่มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เสริมโครงข่ายทางหลวงให้สมบูรณ์ พร้อมรองรับปริมาณการจราจรที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นเป้าหมายการบริหารงานโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์และประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นหลัก เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ ช่วยให้ระบบโลจิสติกในจังหวัดเลยและภาคอีสานตอนบน เกิดความคล่องตัวในการเดินทางการขนส่งสินค้าการค้าขายการท่องเที่ยว ประชาชนมีความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุได้มากยิ่งขึ้น เป็นการเสริมสร้างโครงข่ายทางหลวงให้สมบูรณ์พร้อมทั้งเป็นการยกระดับ ในการให้บริการของทางหลวงสู่ระดับสากล ก็เสร็จแล้วประมาณ ยี่สิบ กิโล พี่น้องแถว วังสะพุงจังหวัดเลยก็ได้รับความสะดวกสบายปลอดภัย มากขึ้น รวมทั้ง ช่วยเสริมสร้าง เศรษฐกิจการขนส่งสินค้าในประเทศ การขนส่งสินค้าในภูมิภาคทางภาคอีสานตอนบนด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาว อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์มาพูดคุยกับ นายพลดูเลยได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ